ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จำข่าวนี้กันได้หรือเปล่าครับเพื่อไทยยื่นแก้กฎหมายพรบ2ฉบับปปช.พิจารณาคดีอาญานักการเมืองนะครับก็ต้องบอกก่อนเราครับว่าตอนที่เพื่อไทยเข้ามานะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วทำการยื่นนะครับยื่นกฎหมายฉบับนี้เลยพรบเลยโอ้โหเรียกว่านะครับทุกคนเนี่ยครับที่โดนมาคดีเรื่องของการเมืองนะครับที่โดนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เกิดปัญหาอยู่เฮดีใจว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยจะทำเพื่อประชาชนนะจะทำเรียกร้องความยุติธรรม แต่สุดท้ายแล้วนะครับถึงเวลาที่จะพิจารณาเข้าสู่สภาพิจารณาแล้วนะนัดวันแล้วอะไรแล้วนะครับถอนออกซะอย่างนั้นนะครับ ถอนออกนะครับเพราะอะไรครับ ด้วยเหตุผลเดียวครับบอกว่าองค์กรอิสระไม่แฮปปี้ องค์กรอิสระนั้นว่าก็คือปปช.เพราะพรบฉบับนี้เอาง่ายๆพรบฉบับนี้คือพรบที่ทำให้ประชาชนสามารถนะครับที่นะครับโดนเนี่ยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยสามารถฟ้องตรงต่อศาลได้ทุกวันนี้มันฟ้องไม่ได้ต้องไปฟ้องที่ปปช.ปปช.ไม่ฟ้องปปช.นิ่งปปช.เฉยก็ทำอะไรไม่ได้ แต่อันนี้คือพรบฉบับนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้ประชาชนนะครับที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยสามารถฟ้องตรงต่อศาลได้นะทีแรกพรรคเพื่อไทยโอ้โหตีค้องร้องเปล่าเลยบอกเลยว่าจะนับแก้ไขสุดท้ายแล้วถึงเวลานะครับวันที่16 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเข้าวันที่15ถอนออกเลยครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้นะครับที่เขาตีค้องร้องเปล่าเรื่องของพรบฉบับนี้นะครับ เพื่อไทยนะครับแก้กฎหมายพรบ2ฉบับนะครับปปช.นะครับพิจารณานะครับคดีอาญานักการเมืองนะครับยื่นนะครับให้กับวันนอเนี่ยเมื่อวันที่31สิงหาคมครับ เพื่อไทยนะครับยื่นแก้ยตินะครับ ยื่นแก้ เพื่อไทยยื่นแก้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ2ฉบับนะครับปปช.วิธีการพิจารณาคดีอาญานักการเมืองเปิดทางผู้เสียหายยื่นฟ้องนะครับยื่นฟ้องได้โดยตรงชูศักดิ์นะครับเผยที่ให้แก้พรบวิธีการพิจารณาอาญานักการเมืองก็เพื่อให้นักการเมืองนะครับ เพื่อให้นักการเมืองมีสิทธิ์ในการฟ้องร้องเองได้เหมือนให้สิทธิประชาชนในการแก้พรบปปช.สำนักข่าวอิสรารายงานว่าเมื่อวันที่ 31 นะครับสิงหาคม 256 นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับยื่นการแก้ไขเพิ่มเติมร่างกฎหมายจำนวน 2 ฉบับประกอบไปด้วย 1. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่จุดๆพศจุดๆและ 2. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองฉบับที่จุดๆพศจุดๆนายชูศักดิ์สิรินินสสพรรคเพื่อไทยและรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับสสพรรคเพื่อไทยโอ้โหเป็นคนของพรรคเพื่อไทย หลังจากยื่นหนังสือกับประธานรัฐสภาแล้วนะครับนายชูศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่านะครับในการที่ ในการขอแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการนะครับป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับต้องการให้นะครับสิทธิ์กับผู้ที่เสียหายสามารถที่จะไปฟ้องคดีเองได้ ในกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยสั่งไม่รับคำร้องหรือกรณีที่ปปชสั่งว่าไม่มีมูลโดยเฉพาะประเด็นหลักคิดที่ว่าเรื่องไม่น่าจะจบที่ปปชควรให้อัยการสูงสุดเป็นการพิจารณาหากอัยการสูงสุดเห็นว่ามีมูลก็ให้สั่งฟ้องได้เพื่อว่านะครับในกรณีที่คดีไม่สามารถนำสู่ศาลได้ควรให้สิทธิ์กับผู้เสียหายในคดีขึ้นสู่ศาลได้เพื่อพิสูจน์ความชอบธรรม ซึ่งหากทำได้ผู้เสียหายนะครับจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐก็จะสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องเพื่อคุ้มครองผู้เสียหายก็คือประชาชนสามารถฟ้องเองได้นะครับ ส่วนการนะครับแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนั้นก็เพื่อให้สิทธิ์ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองควบคู่กันไปจึงยื่นกฎหมายทั้งสองฉบับไปพร้อมๆกันในการใช้สิทธิ์ของผู้เสียหายที่เป็นนักการเมืองในการฟ้องนะครับต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยตัวเองได้ นะครับ เปิดช่องให้ผู้เสียหายฟ้องเองผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยพรบว่าด้วยพรรคการ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่จุดๆพศจุดๆหลักการก็คือแก้ไขเพิ่มเติมพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศ2561 1กำหนดให้สิทธิผู้เสียหายมีสิทธิ์ยื่นฟ้อง ได้เองในกรณีที่เป็นคณะกรรมการที่คณะกรรมการปปชไม่รับเรื่องกล่าวหาไว้พิจารณาเพิ่มเติมเป็นมาตรา 49/1 2กำหนดให้เรื่องนะครับก็คือการพรบฉบับนี้เอาแบบสรุปง่ายๆเลยว่าพรบฉบับนี้ มันดีมาก มันดียังไงครับมันดีสำหรับประชาชนเพราะทุกวันนี้นะครับสมมตินะครับประชาชนเดือดร้อนประชาชนได้รับผลกระทบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่สามารถฟ้องเองได้ต้องส่งไปที่ปปช แล้วเราก็รู้อยู่ไอ้ปปชเนี่ย มันไม่ได้ตรงไปตรงมามันไม่ได้อิสระมันทำงานตามนี่เพราะนาฬิกายังยืมเพื่อนได้ทุกๆอย่างตรงเนี้ยแล้วปปชมีอำนาจ ไม่รับก็ได้ นะครับหรือตัดสินว่าไม่นี่ก็ได้ทุกอย่างจบที่ปปชปปชจะกำหนดยังไงก็ได้วินิจฉัยยังไงก็ได้ตามอำนาจของปปช แต่พรบฉบับนี้มันทำให้ประชาชนเฮ้ยในเมื่อปปชเป็นอย่างนี้เอางี้ให้ศาลเป็นผู้ตัดสินเพราะผมถึงได้บอกว่าศาลเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดองค์กรอิสระนี่ห่วยแตกที่สุดองค์กรอิสระวินิจฉัยตามความรู้สึกของตัวเองตามความพอใจของตัวเองแต่ศาลเนี่ยตัดสินตามตัวบทกฎหมายตามมาตราที่กำหนดเพราะฉะนั้นประชาชนน่าจะฟ้องเองได้โอ้โหเป็นสิ่งที่ดีตอนนั้นนะพรรคเพื่อไทยทำเพื่อประชาชนจริงๆแต่สุดท้ายก่อนถึงวันพิจารณาคือวันพิจารณาคือวันที่16กุมภาพันธ์เนี่ยจะพิจารณานะครับวันที่15ไปถอนพรบฉบับนี้ออกมาด้วยเหตุผลที่ว่าบอกว่าปปชเองไม่สบายใจปปชเองไม่ชอบเลยถอนออกมา สุดท้ายพรบฉบับนี้ยังไม่เข้าสภาเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำให้เรารู้ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ